พี่หนูใหญ่ครับอ่าอยากมาสอบถามเรื่องความประทับใจพี่ จากที่พี่ได้รู้จักผลิตภัณฑ์ตัว เอฟอช กับ แกรมม่าทู เนี่ยพี่รู้จักนานหรือยังพี่
รู้จักปีนี้อ่ะต้นอ่าใช่หนหุ่นนี้เลย
เพิ่งรู้จักปีนี้ โอ้ สิ่ง
ไม่หุ่นนี้หมายถึงว่าทำนาหุ่นหุ่นนี้ถึงได้รู้จัก
ครับ ตอนแรกพี่สั่งมาเท่าไหร่อ่ะ
เอามาขวดเล็กขวดนิดเดียวขวดสามร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบไหม
ขวดเล็กขวดเดียวก่อน สามร้อยห้าสิบบาท
อ่านั่นเนี่ยเอามาขวดเดียว
เพราะอะไรพี่ทำไมถึงไม่กล้าสั่งขวดใหญ่
เพราะเอาเอามา ลองมาใช้ก่อนว่าจะเฮ้ยมันจะจริงเปล่าวะมันเรื่องมันจะโกหกเราเปล่าวะ
ลองก่อน <laughs> แล้วต่อไปเนี่ยครับพี่มาแปลงใช้กับอะไรครับ
แปลงก็หันมาใช้กับยาฆ่าหญ้าบนคะนาเราฉีดผสมกับยายาฆ่าหญ้าทั่วไปนะ
ครับ
แล้วเราก็มาเอาได้ผลนี้เอามามาก็เลยใช้ในนาเลย
เพราะว่าพูดง่ายๆ คือต้องการให้ได้มันได้ประสิทธิภาพเพราะว่ากลัวเราฉีดไปแล้ว
ใช่ใช่ เพราะฉีดยาแต่ละครั้งเนี่ยมันใช้เงินเยอะตกสองหมื่นสองหมื่นนะครั้งหนึ่งสองหมื่น
ตรงนี้สำคัญ ต่อรอบใช่ไหม
ใช่ต่อรอบละ
ตอนก่อนหน้านี้พี่ ตอนที่พี่ฉีดกับยาฆ่าหญ้าครับ ปกติพี่ฉีดเนี่ยคือพี่ฉีดหลายรอบไหมครับ แล้วก็ระยะเวลาการตายเนี่ยมันตายนานไหมครับพี่
ไม่นาน
แล้วเอามาฉีด
นาข้าวใช่
ฮอร์โมน มาผสมฮอร์โมนแล้วก็ผสมปุ๋ยน้ำ
ใช่ใช่
แล้วก็ฉีดใช่ไหม
ใช่อ่ะ
ครับ พอฉีดไปแล้วเป็นยังไงบ้างพี่รู้สึกเป็น
มองดูแล้วว่ามันมันดูดซึมได้ดีใบเบยแลมันเป็น
ครับ
มันจับใบนานนานอะ
ครับครับ
เรามองดูนะว่าเอฟอนนะช่วยได้เยอะแต่เราพยายามบอกกับคนนะยิ่งคนไม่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 เข้าใจเราเนอะหรือว่าไม่ทำตามเราเราไม่ว่าเราให้เขามาเห็นผลเองว่าวันหน้าหนึ่งเออหนูใหญ่ได้ผลจริงๆเว้ยแล้วเราทำอาชีพเกษตรกรเราไม่หลอกใครหรอก
ครับ แล้วแกรมม่าทูมาฉีดกับข้าวตอนไหนพี่ตอนนั้นนะ
เรามารู้จักตอนท้ายตอนตอนเขามามามาตอนท้ายนะแกมาทูเนี่ย
ครับ
เอฟอสมาก่อน
ครับ
เราถึงได้ใช้ใช้ตอนใกล้ใกล้รับรวงเอง
ครับ อ๋อ
ใช้ได้หนเดียวเอง
ผลเดียวเอง
ใช่
ผลที่ได้เป็นอย่างนี้
ใช่ใช่
โห
หนเดียวเองที่เรารู้จักเพราะว่ามาที่หลังแต่ถ้าต่อไปว่าจะใช้เรื่อยๆแหละ
โอเค
ว่าจะใช้ตัวแกมาทูควบคู่ไปด้วยเอฟอสและแกมาทูเยี่ยมจริงๆค่ะ